สวัสดีค่ะหนิงนะคะ วันนี้หนิงอยู่ที่ NYC New York Clinic ค่ะ วันนี้หนิงจะมาร้อยไหมจมูกเทคนิค Eiffel Tip นะคะ กับคุณหมอจิ๋งค่ะ หนิงเคยเสริมจมูกมาเมื่อ สอง ปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าจมูกหนิงมันเห็นสันไม่ชัด แล้วก็ปลายจมูกไม่พุ่งนะคะ หนิงก็เลยจะมาเพิ่มความชัดโดยการร้อยไหมจมูก เดี๋ยวเราเข้าไปปรึกษากับคุณหมอจิ๋งกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะจ้าน้องหนิงนะคะ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้ปรึกษาจมูกเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคจมูกหนูเคยมีประวัติเคยเสริมซิลิโคนมา
เคยเสริมซิลิโคนมา
ตอนนี้อยากได้ทรงประมาณไหนเดี๋ยวหมอช่วยดูให้ค่ะ
หนูอยากได้ให้ปีกจมูกมันแคบลงอะค่ะแล้วก็
โอเคกังวลตรงปีก
ค่ะ แล้วก็ให้มันโด่งขึ้นให้มันเห็นความคมชัด
ค่ะ โอเค อยากให้ดีดูชัดขึ้นเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตหมอดูเนื้อจมูกนิดหนึ่งนะคะ เนื้อไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ แต่สามารถใช้ไหมในการปรับทรงได้
ค่ะ
ในส่วนของสันจมูกเนี่ย แกนซิลิโคนเดิมเนี่ยเหมือนเขามาทางซ้ายตรงนี้นิดนึง
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราจะปรับกันในวันนี้ก็คือจะปรับแกนจมูกให้ดูเป็นแนวตรงมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ดูเรียวขึ้นค่ะ ดูมีมิติขึ้น นี่สามารถทำได้นะคะ จะปรับให้มาทางนี้มากขึ้นนะ อันดับแรก อันดับที่สองคือในส่วนของปลายนะคะ พอมีเนื้อแต่ก็ไม่เยอะมากนะ เพราะว่าซิลิโคนก็ตึงพอสมควรแต่สามารถปรับได้นะคะ ในการทำปลายนะคะ ไหมจะค้ำตรงจมูกตรงกลาง แล้วก็เขาจะปรับตรงปีกจมูกนี้ค่ะ ให้เป็นลักษณะเรียวขึ้นพุ่งขึ้น อาจจะไม่ได้โด่งไปกว่านี้แล้ว แต่เพียงแต่ว่าปรับให้ดูแคบ
ค่ะ
แล้วก็มิติดูสวยขึ้น
มีติดอ่า
ใช่ค่ะ จะเป็นลักษณะนั้น หลังทำจะมีแผลแค่จุดเล็กๆ จุดเดียว บวมนิดหน่อยประมาณ สองถึงสาม วันแค่นั้น ดูแลไม่ยากเลย ทีนี้ไม่ต้องกลัวปัญหาเรื่องเบี้ยวเอียงหรือทะลุ ไหมจะค่อยๆกระตุ้นคอลลาเจนขึ้นมาเป็นเนื้อจมูกเราเอง จากฐานเดิมก็คือจะคมขึ้นจะชัดขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะดูสวยขึ้น จะชัดสุดคือหลังหนึ่งเดือนถึงสองเดือน หลังทำเวลาเรามีแผลนะคะ ก็อาจจะงดพวกของแสลงโดยทั่วๆไปของหมักของดองแอลกอฮอล์นะคะ
อ๋อ
ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ
ได้
แค่นั้นเองนะ
ได้ค่ะ
แล้วก็แผลงดโดนน้ำสามวันแรกนะคะ
ได้
จะดูแลไม่ยากค่ะนะ จับได้ขยับได้เหมือนเนื้อจมูกเราเองนะคะ นอนตะแคงได้ทำกิจกรรมต่างๆได้ตามปกตินะคะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็พบคุณหมอเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณหมอให้คำแนะนำดีมากเลยค่ะ ก็คือตรงจุดของหนิงมากเลยค่ะเดี๋ยวหลังทำไปดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ฝากติดตามด้วยนะคะค่ะ ตอนนี้เราก็ร้อยไหมจมูกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จมูกดูมีมิติแล้วก็คมสวยนะคะ ใครอยากมาเป็นลูกสาวหมอจิ๋งก็มากันเลยนะคะ ที่ NYC New York Clinic ค่ะ